การสำแดงของพระเจ้าไม่ได้มีแค่ไฟเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วพระเจ้าสามารถปรากฏตัวได้ในหลากหลายวิธีการรูปแบบ ขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยของพระองค์เป็นหลักนะคะ เช่นเมฆ ฝน น้ำ ลม และนกพิราบเป็นต้น แต่ทุกอย่างที่กล่าวมาไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเป็นนกพิราบ เป็นลม เป็นฝน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าเพื่อติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ พระราชบัญญัติ สี่ สามสิบหก พระองค์โปรดให้ท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์จากฟ้าสวรรค์ เพื่อว่าพระองค์จะทรงสั่งสอนท่าน และพระองค์โปรดให้ท่านเห็นเพลิงใหญ่ของพระองค์ในแผ่นดินโลก และท่านได้ยินพระวจนะของพระองค์ท่ามกลางเพลิง ตัวอย่าง โมเสสพบกับพระเจ้าที่พุ่มไม้ที่ไม่ไหม้ไฟ อพยพสามข้อสอง และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ก็ปรากฏแก่ท่านในเปลวไฟ ซึ่งลุกอยู่ท่ามกลางพุ่มไม้ และท่านได้มองดูและดูเถิด พุ่มไม้นั้นมีไฟลุกโชนอยู่ และพุ่มไม้นั้นไม่ได้ถูกเผาไหม้ไป อพยพสามข้อสาม และโมเสสได้พูดว่าบัดนี้ข้าจะแวะเข้าไป และดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ว่า เหตุไฉนพุ่มไม้จึงไม่เผาไหม้ไป ฉะนั้น ไฟพระวิญญาณหมายถึง พระเจ้าที่เป็นตัวบุคคล หรือที่พวกเราเรียกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์สถิตอยู่กับผู้เชื่อทุกคน เมื่อเราบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณ เราก็จะรับการประทับตาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ สองโครินธ์หนึ่งข้อยี่สิบสอง ผู้ทรงประทับตาพวกเราไว้ และประทานค่ามัดจำของพระวิญญาณไว้ในใจทั้งหลายของพวกเราด้วย โรมแปดข้อเก้า บัดนี้ถ้าผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ ผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นของพระองค์ การบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณกับการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน หรือคนละช่วงเวลากันก็ได้ เช่น บางท่านรับเชื่อมีการบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณแล้ว แต่ยังไม่ได้รับบัพติศมา ก็อาจจะเป็นไปได้ ยกตัวอย่าง ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่ยังไม่ได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณ พบในพระธรรมกิจการ สิบเก้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ หก ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์เปาโลไปเยี่ยมสาวก ที่เมืองเอเฟซัสแล้วถามคนเหล่านี้ ขออนุญาตอ่านข้อ สอง ข้อ ห้า ข้อ หก นะคะ เมื่อท่านทั้งหลายเชื่อนั้น ท่านได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเปล่า พวกเขาตอบว่า เปล่า เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น เรายังไม่เคยได้ยินเลย เมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้ พวกเขาก็รับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูเจ้า เมื่อเปาโลวางมือบนพวกเขาแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จลงมาสถิตกับพวกเขา พวกเขาจึงพูดภาษาแปลกๆและเผยพระวจนะ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบุคคลที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเดียวกันกับวันที่รับเชื่อในพระเยซูคริสต์ พบในกิจการ สิบ สี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ทำไมผู้เชื่อต้องรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เหตุผลก็เพราะว่า เพื่อเป็นการรับฤทธิเดชในการเป็นพยาน และรับของประทานจากพระวิญญาณ ที่พบในหนึ่งโครินธ์สิบสอง เพื่อใช้ในการรับใช้ และช่วยในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้เชื่อ และให้กำลังหรือเสริมกำลังให้กับชีวิตผู้เชื่อในการต่อสู้กับเนื้อหนังของบาป และต่อสู้กับผีมารวิญญาณชั่ว กิจการหนึ่งข้อแปด แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช หลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาบนพวกท่าน และพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม และในแคว้นยูเดียทั้งหมด และในแคว้นสมาเรีย และจนถึงที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลก ดังนั้นผู้เชื่อจะได้รับฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมา และการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราทำเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่มีผลไปตลอด หลังจากที่รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว บุคคลท่านนั้นก็ควรที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ อยู่ภายใต้พระวิญญาณ และยินดีให้พระวิญญาณทำกิจผ่านชีวิตของเราได้ ไม่ดับพระวิญญาณ พบในหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเก้า อย่าทำให้พระวิญญาณเสียพระทัย และสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักอยู่เสมอก็คือว่าเราเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีฤทธิ์เดชหรือฤทธิ์อำนาจใดๆทั้งสิ้น แต่ผู้ที่กระทำกิจในเราก็คือ พระเจ้า ล้วนๆนะคะ ดังนั้นทุกการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น เกียรติทั้งสิ้นเราควรจะ ถวายหรือมอบแด่พระเยซู ตัวอย่างเรื่องไฟพระวิญญาณที่เกิดขึ้นในวันเพนเทคอสต์ กิจการสองข้อสาม และพวกเขาเห็นบางสิ่ง ที่คล้ายเปลวไฟลักษณะเหมือนลิ้นแผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน ซึ่งคำว่าไฟในกิจการสองข้อสามในตัวภาษากรีกได้ใช้คำเดียวกันกับ ลูกา สามข้อสิบหก พระองค์นั้นจะทรง ให้ท่านทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ซึ่งการตีความในลูกาสามข้อสิบหก ก็มีหลากหลายทัศนะนะคะ บางท่านก็ตีความว่า นี่คือไฟนรก หรือบึงไฟนิรันดร์ โดยใช้หลักการตีความตามบริบทพระคัมภีร์ตอนนั้น เช่นใน ลูกาสามข้อเก้าที่บอกว่า ต้นไม้ทุกต้นซึ่งไม่เกิดผลดี จะต้องถูกตัดลงและถูกโยนทิ้งในไฟ และในลูกาสามข้อสิบเจ็ด พระองค์จะทรงชำระลานข้าวของพระองค์ให้ทั่วและ จะทรงรวบรวมข้าวสาลีไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งในการตีความ เรื่องไฟ นะคะ ซึ่งไฟในที่นี้ กลุ่มนี้ตีความว่า คือไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เข้ามาชำระชีวิตผู้เชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ชอบธรรมจากลูกาสามข้อสิบเจ็ดในข้อเดียวกัน แต่ใช้หลัก ให้พระคัมภีร์ตีความตัวเองซึ่งมาจากเรื่องข้าวสาลีและข้าวละมานในมัทธิว สิบสาม ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตามข้อความ ในลูกาสามสิบเจ็ดที่กล่าวว่า พระองค์จะทรงรวบรวมข้าวสาลีไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ ซึ่งข้าวสาลีในที่นี้หมายถึงผู้เชื่อแท้ที่เป็นคนของพระเจ้าจริง มัทธิว สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบ ขณะที่พวกเจ้ากำลังเก็บข้าวละมานเหล่านั้น พวกเจ้าอาจจะถอนรากข้าวสาลีขึ้นมาพร้อมกับ ข้าวละมานด้วย จงให้ทั้งคู่เจริญขึ้นด้วยกันจนถึงฤดูเกี่ยว และในเวลาแห่งการเกี่ยวนั้น เราจะกล่าวแก่บรรดาผู้ที่เกี่ยวว่า พวกเจ้าจงเก็บข้าวละมานเหล่านั้นก่อน และมัด พวกมันเป็นฟ่อน เพื่อเผาพวกมันเสีย แต่จงเก็บข้าวสาลีนั้นไว้ในยุ้งฉางของเรา ข้อสรุปก็คือผู้ที่ไม่ใช่แกะของพระเยซูหรือที่เรียกว่าข้าวละมานก็จะถูกเผา ด้วยไฟที่ไม่รู้ดับในวันสุดท้าย ถ้าคนกลุ่มนี้ไม่ยอมกลับใจใหม่ละทิ้งความบาปหรือการอาธรรมต่างๆ พบในสดุดีหนึ่งข้อสี่ถึงข้อห้า ส่วนผู้เชื่อแท้เปรียบเสมือนข้าวสาลีที่เก็บไว้ในยุ้งฉางของพระเจ้า ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าไฟพระวิญญาณด้วยกันนะคะ ไฟพระวิญญาณไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแพชชั่น หรือไฟแห่งการฟื้นฟู แต่เป็นเรื่องของบุคคลผู้หนึ่ง ที่ทำพระราชกิจต่างๆ ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเป็นกุญแจหลักสำคัญที่ทำให้ผู้เชื่อมีแพชชั่น พระองค์ทำให้เกิดการฟื้นฟูใหญ่ในการรับใช้และชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เข้มแข็ง ดังนั้นไฟพระวิญญาณเล็งถึงอะไรบ้าง เรามาดูด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง การทรงสถิตและสง่าราศีของพระเจ้า อพยพ ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด และสง่าราศีของพระเยโฮวาห์ปรากฏแก่ตาของชนชาติอิสราเอลทั้งหลาย เหมือนเปลวไฟไหม้อยู่บนยอดภูเขา เลวีนิติ เก้า ยี่สิบสี่ และเปลวเพลิงพุ่งออกมาต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์เผาเครื่องเผาบูชาและไขมันซึ่งอยู่บนแท่นบูชา ซึ่งเมื่อประชากรทั้งหลายเห็นแล้ว พวกเขาก็โห่ร้องและซบหน้าของตนลง ข้อที่สอง ไฟพระวิญญาณเป็นความสว่างและช่วยปกป้องประชากรของพระเจ้า อพยพ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และพระเยโฮวาห์เสด็จอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆ เพื่อนำพวกเขาไปในทางนั้นและในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิง ให้พวกเขามีแสงสว่างเพื่อที่จะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืน พระองค์ไม่ได้ให้คลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย สาม ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ผู้เชื่อมีความกระตือรือร้นในทางของพระเจ้า มีใจที่ฮึกเหิมกล้าหาญอย่างอัศจรรย์ เต็มไปด้วยพระใจที่อยากมีส่วนในงานของพระองค์ ลูกา ยี่สิบสี่ สามสิบสอง และเขาทั้งสองจึงพูดกันว่าใจของพวกเราเร่าร้อนภายในพวกเราขณะที่พระองค์ตรัสกับพวกเราตามทาง และขณะที่พระองค์ทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้พวกเราฟังไม่ใช่หรือ กิจการ สี่ ยี่สิบเก้า ขอโปรดประทานแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อที่พวกเขาจะกล่าวพระวจนะของพระองค์ด้วยใจกล้าหาญทั้งสิ้น เยเรมีย์ ยี่สิบ ข้อเก้า พระวจนะของพระองค์อยู่ในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อัดอยู่ในกระดูกทั้งหลายของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็เหนื่อยอ่อนด้วยการอดกลั้นไว้ และข้าพระองค์ก็ยั้งไว้ไม่ไหว กุญแจหลักสำคัญในการรักษาไฟของพระเจ้าไม่ให้ดับ ก็คือการอธิษฐานและการมีวินัยฝ่ายวิญญาณนะคะ กิจการ สี่ ข้อ สามสิบเอ็ด และเมื่อพวกเขาอธิษฐานแล้วสถานที่ซึ่งพวกเขาประชุมอยู่นั้นได้หวั่นไหว และพวกเขาทุกคนเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพวกเขากล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์เพนเทคอสต์แล้วนะคะ ขณะที่ว่าท่านเหล่านี้ได้เติบโตได้รู้จักกับพระเยซูเป็นการส่วนตัว แต่ท่านก็ไม่เคยที่จะหยุดอธิษฐานเลย เลวีนิติ หก ข้อ สิบสาม ต้องรักษาไฟให้ติดอยู่บนแท่นบูชาเรื่อยไป อย่าให้ดับเป็นอันขาด หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อห้า พวกท่านเช่นกันดุจบรรดาศิลาที่มีชีวิตอยู่ ก็ถูกก่อขึ้นเป็นพระนิเวศฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นพวกปุโรหิตอันบริสุทธิ์ เพื่อถวายบันดาลเครื่องบูชาฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นที่ชอบพระทัยต่อพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์ ข้อที่สี่ ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาชำระชีวิตผู้เชื่อ เช่น ทำลายรูปเคารพทุกประเภทความหยิ่ง การไม่ให้อภัยรากขมขื่น ความสงสัย ความโลภ อิจฉาริษยา รักเนื้อหนัง รักโลก ซึมเศร้า โมโหร้ายจนควบคุมตนเองไม่ได้ รวมถึงการคุ้มคลั่ง อารมณ์ร้อน และช่วยปลดปล่อยจากคำแช่งสาปต่างๆ จากโลกและการถูกคุกคามจากผี อิสยาห์หกข้อเจ็ด และท่านวางถ่านเพลิงนั้นบนปากของข้าพเจ้าและกล่าวว่าดูเถิด สิ่งนี้ได้แตะต้องริมฝีปากของข้าพเจ้าแล้ว และความชั่วช้าของเจ้าก็ถูกเอาออกไปเสีย และบาปของเจ้าก็ถูกชำระแล้ว เยเรมีย์ห้าสิบสี่ เพราะฉะนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าจอมโยธาจึงตรัสดังนี้ว่า เพราะพวกเจ้ากล่าวถ้อยคำนี้ดูเถิด เราจะทำบรรดาถ้อยคำของเราที่อยู่ในปากของเจ้าให้เป็นไฟ และประชากรนี้ให้เป็นไม้ และไฟนั้นจะเผาผลาญพวกเขาเสีย สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ พระเจ้าบริสุทธิ์ พระองค์อยากให้เรารักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ เพราะผู้ที่มีใจบริสุทธิ์จะพบพระเจ้า สดุดี ยี่สิบสี่ ข้อสาม ข้อสี่ ผู้ใดจะขึ้นไปยังภูเขาของพระเยโฮวา หรือผู้ใดจะยืนอยู่ในที่บริสุทธิ์ของพระองค์ ผู้ที่มีมือสะอาดและมีใจบริสุทธิ์ ผู้ที่ไม่ได้พยองจิตวิญญาณของตนขึ้นสู่สิ่งไร้สาระ ทั้งไม่ได้ปฏิญาณอย่างหลอกลวง สดุดี สิบแปด ยี่สิบหก พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์ว่าบริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ และพระองค์จะทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง ข้อที่ห้า ไฟที่เข้ามาทดสอบชีวิตผู้เชื่อ ผ่านทางอุปสรรคปัญหาและความทุกข์ยากลำบากต่างๆ เพื่อหล่อหลอมชีวิตของแต่ละท่านให้งดงามตามพระฉายของพระเจ้า สุภาษิต สิบเจ็ด ข้อสาม เบ้าหลอมมีไว้สำหรับเงินและเตาถลุงมีไว้สำหรับทองคำ แต่พระเยโฮวาทรงทดลองใจทั้งหลาย สุภาษิต หกสิบหก ข้อสิบ โอ้ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงลองใจข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ได้ทรงทดลองข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนอย่างทดลองเงิน ข้อที่หก ไฟที่ทดสอบในเรื่องท่าทีแรงจูงใจในการรับใช้และการทำสิ่งต่างๆของแต่ละท่าน หนึ่ง โครินธ์ สิบสาม ข้อ สิบสอง สิบสาม สิบห้า บัดนี้ถ้าผู้ใดก่อสร้างบนรากฐานนี้ด้วยทองคำ เงิน เพชรพลอย ไม้ หญ้าแห้ง ฟาง การงานของทุกคนจะถูกสำแดงให้เห็นชัดเจน เพราะวันนั้นจะให้เห็นการงานนั้นได้ชัดเจน เพราะว่าการงานนั้นจะถูกเปิดเผยด้วยไฟ และไฟนั้นจะทดสอบการงานของทุกคนว่าเป็นชนิดอะไรบ้าง ถ้าการงานของผู้ใดจะถูกเผาไหม้ไป ผู้นั้นก็จะขาดบำเหน็จ แต่ตัวเขาเองจะรอด แต่เหมือนอย่างรอดจากไฟ ข้อที่เจ็ด ไฟที่ทำลายศัตรู เยเรมีย์ ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า ถ้อยคำของเราไม่เหมือนไฟหรือ พระเยโฮวาห์ตรัส และเหมือนค้อนที่ทุบหินให้แตกเป็นชิ้นๆ ฮีบรู สิบสอง ยี่สิบเก้า เพราะว่าพระเจ้าของพวกเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ